Hello，大家好，我是演员成毅。别再执着了，下载优酷国际版 APP 看《沉香如屑》吧，用你们的语言打开《沉香如屑》，和我一起沉浸式追剧吧。
ข้ารักเหยียนตั้นจริง 900 ปีก่อน ข้าถูกทันแห่งรัก แม้เป็นเช่นนี้ รากแห่งความรักยังคงอยู่ วันนี้ข้ายอมโทษทันแห่งรักอีกครั้ง แต่ความรักนั้นซื่อตรง ไม่ส่งผลต่อสาม
ข้าเองเห็นกับตา ว่าตี้จินให้นาง
เจ้าอยากเป็นพยานว่าข้ากับตี้จินทำผิดรักใคร่กัน ชิงอินข้าบอกกับเจ้าแล้วว่าปณิธานของข้าคือการเป็นผู้คุมนางฟ้าขั้นสูงไม่แย่งเป็นเซียนรับใช้กับเจ้า เหตุใดเจ้าต้องโกหกถึงขั้นนี้หักหลังเจ้านายเพราะความอิจฉาที่เจ้าพูดไม่น่าเชื่อถือ ฮะ
เฮ้ยอะไร
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ทำได้อย่างไร
ไปได้
แบบ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ยังไงเนี่ย
นางไม่ใช่จือซีเป็นคาถาแปลงโฉม
ผู้มีความสัมพันธ์กับอิงยวน เป็นเซียนรับใช้ในวิมานเหยียนซีแต่ในอดีต ตอนนี้เป็นปีศาจเหยียนหลาน เหยียนตาอิงยวน ข้ายอมให้เจ้ามีความรัก แต่เจ้าจะรักกับปีศาจสาวตนนี้ไม่ได้ เจ้ากล้าพิสูจน์หรือไม่
อะไรกัน
ยังไงอะ
สายใยรักตัดไม่ขาดถึงเป็นตี้จุนกลับลงรักปีศาจสาวเข้าจริงๆ <laughs> เลวไหลเลวไหลยิ่งนัก ไม้กฤษณา ไม่ได้กลายเป็นผุยผง ข้ารักเหยียนตั้นจริง 900 ปีก่อน ข้าถูกทันแห่งรัก แม้เป็นเช่นนี้ รากแห่งความรักยังคงอยู่ วันนี้ข้ายอมโทษทันแห่งรักอีกครั้ง แต่ความรักนั้นซื่อตรง ไม่ส่งผลต่อสามภพ ถึงที่จุนจะไม่ปิดประตูสวรรค์ ข้าก็จะพูดตามตรง
<laughs> ท่านดีกับนางถึงเพียงนั้นฮะอิงยนจินท่านมีความกล้าจริงๆ
เอาเถิด กฎสวรรค์แก้ไขแล้ว เห็นแก่ ที่เจ้านั้นได้ยอมรับ ข้าจะให้เจ้ามีสิทธิ์เลือก หากเจ้าสละความเป็นเซียน สละตำแหน่งตี้จิน ก็ลงไปโลกมนุษย์กับนาง เพื่อเป็นคู่สามีภรรยา
ขอบคุณตี้จุน หากนางยินยอม ข้าไปด้วยเป็นแน่ แต่ว่าตอนนี้
หากไม่ยอมละทิ้งความเป็นเซียน ต้องรับโทษทัณฑ์แห่งรัก ปีศาจตนนี้สูญเสียความเป็นเซียน ใช้ความเป็นปีศาจล่อลวงตี้จิน ควรประหารเสีย
มีข้าอยู่ ผู้ใดทำร้ายนางไม่ได้
โอ้โอ้โอ้